สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอัลกาจบัณฑิต
Let's go!
อัปเดตภาพล่าสุดจาก IG Story ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตที่ FC แท็กไว้นะครับ เป็นภาพบรรยากาศ 2 วันติดครับ วันหยุดน้องไม่ได้หยุดเดินสายแสดงสดครับ วันที่ 2 ธันวาคมที่วัดสะพานสูง ปากเกร็ดนนทบุรี วันที่ 3 ธันวาคมที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดสุพรรณบุรี 2 วันติดเลยครับทุกคน แอดมินเห็นภาพบรรยากาศความน่ารักอบอุ่นขยันขันแข็งของน้องแล้วอดไม่ได้ที่จะเก็บภาพบรรยากาศดังกล่าวมาฝากเพื่อนๆ FC ที่รักน้องไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่าน ให้ได้รับชมรับฟังด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย